ธีระเป็นพนักงานใหม่ของบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ ที่มีอาคารสูงหลายชั้น และมีพื้นที่คลังเก็บของเก่าอยู่ด้านหลัง ซึ่งไม่ค่อยมีใครเข้าไปเขาได้รับมอบหมายให้ทำเวรยามดึกที่โซนซีซึ่งเป็นจุดที่ทุกคนเลี่ยงไม่อยากเข้าเพราะที่นั่นมักมีเรื่องเล่าประหลาดเกี่ยวกับการเห็นคนเดินผ่านประตูเหล็กใหญ่ทุกชั่วโมงแต่กล้องวงจรปิดไม่เคยจับภาพได้ธีระรู้สึกไม่เชื่อและคิดว่าน่าจะเป็นเพียงเรื่องเล่าลือที่เกิดจากจินตนาการของคนที่ต้องเผชิญความเงียบเหงาในเวลากลางคืน คืนแรกที่ธีระเข้าประจำการเขาตรวจตราพื้นที่อย่างละเอียดตั้งแต่ต้นทางจนถึงประตูเหล็กใหญ่ที่ต่อเชื่อมไปยังโกดังเก็บของเก่ารอบตึกเงียบสงัดจนแทบได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองธีระเดินไปมาหลายรอบแล้ว นั่งพักที่มุมห้องเวรยามเปิดไฟสว่างรอบตัวเขาเพื่อให้ความรู้สึกปลอดภัยแต่ในใจลึกๆเริ่มรู้สึกแปลกๆเวลาล่วงเลยไปใกล้จะเที่ยงคืนเสียงเท้าเดินเบาๆแว่วมาแต่ก็ไม่มีใครเห็นร่างใครหรือแม้แต่เงาของใครผ่านประตูเหล็กนั้น ธีระพยายามนิ่งฟังและจับจังหวะของเสียงเท้า รวมทั้งเสียงลมที่พัดผ่านช่องประตูเหล็ก ที่ปิดสนิทอยู่นานหลายนาทีเสียงแปลกประหลาดนั้นกลับเงียบลงและเกิดไฟกระพริบวาบขึ้นในโคมไฟเพดานพร้อมกับเสียงประตูเหล็กเปิดปิดอย่างเบามือในขณะที่ประตูนั้น ต้องใช้บัตรแม่เหล็กในการสแกนเปิดธีระวิ่งไปดูทันทีแต่ก็ไม่พบใครหรือสิ่งใดผิดปกติรอบๆนั้นไม่มีรอยเท้าไม่มีวัตถุใดๆที่จะสามารถเปิดประตูได้ โดยไม่ได้รับอนุญาตธีระเริ่มรู้สึกว่าวิญญาณหรืออะไรบางอย่างอาจจะอยู่ที่นี่จริงๆธีระตัดสินใจนั่งลงอีกครั้งพร้อมเปิดกล้องวงจรปิดมอนิเตอร์ขึ้นดูภาพที่แสดงทางเดินและประตูเหล็กใหญ่ จอมอนิเตอร์แสดงภาพว่างเปล่าไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นแม้ว่า เขาจะได้ยินเสียงเท้าก้าวผ่านประตูทุกชั่วโมงซ้ำไปซ้ำมาทีนนั่งกด replay ดูซ้ำหลายรอบในช่วงเวลาที่ได้ยินเสียงเท้าผ่านแต่ภาพก็ยังคงว่างเปล่าไม่มีอะไรจับต้องได้ในจอเขารู้สึกเหนื่อยและเริ่มสงสัยว่าตัวเองอาจจะเพียงแค่ฝันไปเพราะความเหนื่อยล้าหรือความเครียดจากงาน ขณะที่เขากำลังจะปิดมอนิเตอร์ลงอยู่ดีๆไฟ ที่โคมเพดานก็กระพริบอีกครั้งหนึ่ง พร้อมเสียงลมที่ดูเหมือนจะพัดแรงขึ้นและเสียงก้าวเท้าเดินชัดเจนขึ้นจากประตูเหล็กธีระหันไปมองที่ประตูอย่างระแวงแต่ก็ไม่พบใครอยู่ที่นั่นสายลมพัดผ่านทำให้ประตูเหล็กมีเสียงเปิดปิดเบาๆเหมือนมีใครมาดันแต่ก็ไม่มีเงาหรือร่างใดๆผ่านประตูออกมา ธีระเริ่มรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็ยังพยายามตั้งสติเพราะไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นอุปสรรคกับงานและความก้าวหน้าของตัวเองในเวลาต่อมาเสียงก้าวเท้ายังคงดังขึ้นทุกชั่วโมงเหมือนเป็นสัญญาณเตือนบางอย่างที่ธีระไม่เข้าใจเขาพยายามบันทึกเสียงและจดเวลาตลอดทั้งคืนแม้จะรู้สึกเหนื่อยล้าแต่ก็ไม่ยอมละทิ้งหน้าที่ เมื่อรุ่งเช้าธีระเล่าเรื่องราวแปลกๆให้เพื่อนร่วมงานฟังแต่ก็ได้รับเพียงเสียงหัวเราะเยาะและคำพูดว่าเป็นเรื่องไร้สาระจากคนที่ไม่เคยเข้าเวรยามดึกที่โซนสี่เลยทำให้ธีระรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้นและสัญญากับตัวเองว่าจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าความจริงที่เกิดขึ้นในคืนเวรยามนั้นคืออะไรและทำไมทุกคนถึงกลัวตำแหน่งเวรยามดึกตรงนั้นขนาดนี้ ธีระยืนมองไปยังประตูเหล็กใหญ่อีกครั้งก่อนจะกลับบ้าน พร้อมความรู้สึกหนักอึ้งและไม่อาจลบภาพเงาคนที่เดินผ่านประตูในใจได้ทั้งที่เขาเชื่อว่าไม่มีอะไรแต่ความจริงกลับบอกเขาว่าเรื่องราวนี้มันไม่ธรรมดาเลยสักนิด ธีระกลับเข้ามาประจำการที่โซนสี่อีกครั้งด้วยความรู้สึกหนักหน่วง และสงสัย ในสิ่งที่เกิดขึ้นคืนก่อนเขาพยายามตั้งใจมากขึ้น เพื่อติดตามทุกความเคลื่อนไหวทุกเสียงทุกแสงในบริเวณประตูเหล็กที่ถูกเล่าขานว่าเป็นประตูแห่งเงาเวรยามดึกเมื่อคืนนี้ที่เรียมอุปกรณ์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นไฟฉายมือถือกล้องถ่ายรูปและเทปบันทึกเสียงเพื่อตรวจสอบ และบันทึกเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นทุกชั่วโมงตามที่เคยได้ยินมา เวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืนธีระเริ่มรู้สึกตึงเครียดมากขึ้นเสียงเท้าก้าวช้าๆดังขึ้นชัดเจน จากประตูเหล็กแต่เมื่อเขาหันไปดูกลับไม่มีร่างใครปรากฏแม้แต่เงาเสียงเท้านั้นวงเวียนอยู่รอบๆประตูเหมือนกับว่ามีใครบางคนกำลังเดินไปมาแต่ในความเป็นจริงกลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยธีระพยายามยกกล้องขึ้นถ่ายแต่ภาพที่ได้ก็ว่างเปล่าเหมือนเดิม ธีระนั่งลงบนเก้าอี้มองจอมอนิเตอร์วงจรปิดอย่างตั้งใจมากขึ้นกดย้อนดูภาพย้อนหลังในเวลาที่ได้ยินเสียงเท้าเดินผ่านประตูปรากฏเงาคนเดินตัดผ่านประตูเหล็กอย่างช้าๆแต่ที่น่าตกใจคือรูปเงานั้น มีลักษณะการเดินท่าทางเหมือนกับเขาเองทุกอย่างเสื้อผ้าท่าทางการก้าวเดินเหมือนกับภาพสะท้อนจากอดีต หรืออนาคตแต่เมื่อเทียบกับเวลาจริงที่เขานั่งอยู่ตรงห้องเวรยามในเวลานั้นไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลย ธีระพยายามทบทวนความทรงจำทั้งหมดว่าคืนก่อนเขาอยู่ที่ไหนทำอะไรแต่ภาพ ในหัวกลับไม่ชัดเจนเหมือนมีบางอย่างพยายามบิดเบือนความทรงจำหรือปิดกั้นเขาไว้เขารู้สึกแปลกใจและกลัวในเวลาเดียวกันเพราะสิ่งที่เห็นมันเหมือนกับว่าเขากำลังเดินอยู่ที่นั่นสองคนในเวลาเดียวกันแต่จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ ธีระหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดบันทึกเสียงไว้ขณะเขานั่งเฝ้าดูประตูเหล็กเสียงก้าวเท้ายังคงดังขึ้น ตามเวลาทุกชั่วโมงและเสียงประตูเปิดปิดเบาๆเหมือนมีใครผลักดันอยู่เบื้องหลังทีมเริ่มบันทึกทุกอย่างเพื่อใช้เป็นหลักฐานและหาทางแก้ไขความลึกลับนี้ไปพร้อมกัน คืนที่สองนี้ธีระไม่ได้นั่งอยู่คนเดียว มีเพื่อนร่วมงานชื่อว่าเกรียงที่เป็นคนเดียวที่เชื่อใจ และกล้าฟังเรื่องราวแปลกๆของเขามาด้วยกันทั้งสองคนตั้งกล้องถ่ายวิดีโอ และส่องไฟฉายตรวจตราตลอดเวลาเกรียงรู้สึกขนลุกเมื่อได้ยินเสียงเท้าก้าวและเสียงประตูเปิดปิดอย่างชัดเจน ทั้งคู่จ้องมองไปที่ประตูเหล็กอย่างใจจดใจจ่อหวังว่าจะเห็นอะไรบ้างแต่ก็ยังเหมือนไม่มีอะไร เกิดขึ้นมากกว่าที่ได้ยิน ธีระและเกรียงยังคงจับตาดูไปเรื่อยๆจนเวลาล่วงเลยเกือบตีสามเสียงเท้า ก็มาอีกครั้งแต่คราวนี้กลับมีบางอย่างแตกต่างธีระสังเกตเห็นว่าร่างเงาที่เดินผ่านประตูนั้นเคลื่อนไหว ในท่าทางที่ไม่ธรรมดาเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังควบคุมให้เขาเดินไปในทิศทางที่ผิดปกติท่าทางนั้นแข็งและไม่มีชีวิตชีวาเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมมาอย่างแน่นอน เกรียงเริ่มมีความกลัวขึ้นมาทีละน้อยแต่ก็ยังกลั้นใจอยู่เพราะไม่อยากให้ธีระต้องเผชิญสิ่งนี้เพียงลำพังทั้งสองตัดสินใจจะบันทึกเหตุการณ์ไว้ทุกชั่วโมงอย่างละเอียด และพยายามวางแผนเพื่อหาคำตอบว่าภาพเงานั้นคืออะไร และทำไมมันถึงมีรูปร่างเหมือนธีระเองเหมือนกับว่าเขากำลังถูกติดตามหรือถูกแทนที่ เมื่อรุ่งเช้าทั้งคู่ได้นำภาพและเสียงไปให้ฝ่ายไอทีช่วยตรวจสอบแต่ก็ไม่พบความผิดปกติของกล้องหรือสัญญาณใดๆที่น่าสงสัยธีระเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังติดกับดักบางอย่างที่ไม่สามารถหนีออกมาได้และอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ธีระและเกรียงต่างรู้ดีว่าการเฝ้ารอในคืนต่อไปจะต้องเต็มไปด้วยความระทึก และความหวาดกลัวแต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จักในโซนซีแห่งนี้เพราะถ้าปล่อยให้มันผ่านไปโดยไม่หาคำตอบอาจจะมีคนอื่น ต้องมาเจอกับสิ่งเดียวกัน ธีระหันมองประตูเหล็กใหญ่ที่เป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องราวในใจเขายังคงยืนยันว่าจะต้องค้นหาความจริงให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรและไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเรื่องราวในโซนซีที่ไม่มีใครกล้าเข้าเวรยามดึกยังคงดำเนินต่อไปอย่างไร้ที่สิ้นสุด ธีระใช้เวลาหลายวันรวบรวมหลักฐานและภาพย้อนหลังที่เห็นเงาคนเดินผ่านประตูเหล็กใหญ่บ่อยครั้งแต่ละคืนยิ่งดูภาพย้อนหลังยิ่งรู้สึกงุนงงภาพเงาที่ปรากฏนั้นเหมือนเขาอย่างกับแกะชุดเสื้อผ้าท่าทางเดินย่ำไปบนทางเดินเหมือนกับว่าเขาเดินอยู่สองที่สองเวลาในคืนเดียวกันแต่มันเป็นไปไม่ได้เลยธีระพยายามจดจำเหตุการณ์ในคืนเวรทุกคืนแต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ความทรงจำก็ยิ่งสับสนเหมือนมีบางอย่างบิดเบือน หรือปิดบังไม่ให้เขาระลึกได้ทั้งหมด ธีระเริ่มลองเปลี่ยนวิธีการตั้งกล้องวงจรปิดเสริมเพิ่มในตำแหน่ง ที่ใกล้กับประตูเหล็กมากขึ้น พร้อมกับติดตั้งเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหว ในระยะประชิดเขายังใช้แอปพลิเคชันมือถือบันทึกเสียงและภาพเพื่อจับเหตุการณ์ผิดปกติอย่างละเอียดทุกนาทีของคืนเวรยามธีระรู้สึกว่าทุกอย่างเริ่มซับซ้อนมากขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องเงาคนเดินผ่านแต่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการจะสื่อสารหรือบอกอะไรกับเขา คืนหนึ่งเวลาเที่ยงคืนครึ่งเสียงเท้าค่อยๆดังขึ้น ตามเวลาที่เขาคุ้นเคยเงาคนนั้นโผล่ผ่านประตูเหล็ก เดินช้าๆในจอภาพวงจรปิดธีระเฝ้าจับตาอย่างใจจดใจจ่อและคราวนี้เขาเปิดเสียงบันทึกที่มือถือเพื่อฟังเสียงเท้า พร้อมกันด้วยเสียงเท้าชัดเจนและเบาบางเป็นจังหวะเดินเหมือนคนจริงๆธีระจ้องมองในจอภาพขณะเดียวกันกล้องมือถือของเขาก็จับภาพได้ว่ามีเงาร่างบางอย่างเคลื่อนไหวเบื้องหลังเขาในห้องเวรยาม ธีระหันกลับไปมองที่หลังทันทีแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเสียงเท้า ที่ได้ยิน และภาพเงาคนนั้น ทำให้หัวใจเขาเต้นแรงเกินกว่าจะนิ่งเฉยทีนพยายามตั้งสติแล้ว เอื้อมมือไปจับอุปกรณ์บันทึกภาพกับเสียงทุกชิ้นที่อยู่บนโต๊ะอย่างแน่นหนาไม่อยากให้ตกหล่นหรือเสียหายโดยไม่คาดคิด ในขณะที่เงานั้นเดินผ่านประตูเหล็กออกไปทางโกดังธีระเห็นภาพแวบหนึ่งในจอมือถือของเขาว่าร่างเงานั้น ไม่ใช่แค่เดินเฉยๆแต่เหมือนมีคนอีกคนหนึ่งกำลังเดินตามหลังเงานั้นมาอย่างเงียบๆเป็นเงาดำลึกลับที่ไม่มีรายละเอียดชัดเจนแค่รูปทรงคล้ายมนุษย์ที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆและไร้ชีวิตชีวา ธีระรู้สึกถึงความเย็นเยียบแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายเหมือนมีแรงดึงบางอย่างไม่ให้เขาลุกหนีจากที่นั่นเขาพยายามคิดหาวิธีแก้ไข และตั้งใจบันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดไว้เพื่อให้มีหลักฐานแน่ชัดที่จะเอาไปพิสูจน์ในวันรุ่งขึ้น หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนธีระพบว่าความทรงจำของเขายิ่งเลือนรางเขาเริ่มจำไม่ได้ว่าตัวเองเคยไปที่ไหน หรือทำอะไรในช่วงเวลาหนึ่งของคืนเวรยามบางครั้งรู้สึกเหมือนถูกใครบางคนควบคุมร่างกายเหมือนโดนสลับที่กับเงาในภาพและความรู้สึกนี้ทำให้เขากลัวมากขึ้นกว่าเดิม ธีระพูดคุยกับเกรียงเพื่อนร่วมงานที่ยังคอยช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจในคืนเวรยามยาวนานเกรียงบอกว่าเขาเองก็เริ่มเห็นความผิดปกติ ในช่วงเวลาที่เงาคนนั้นปรากฏเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในสถานที่นี้ที่ไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาแต่มันเป็นเหมือนกับความเชื่อมโยงระหว่างเวลาหรือมิติที่ทำให้เกิดเงาซ้อนเงาขึ้น ทั้งคู่จึงวางแผนจะเข้าไปตรวจสอบในโกดังที่ประตูเหล็กเชื่อมต่ออยู่ในคืนต่อไปที่เตรียมอุปกรณ์เสริมอย่างไฟฉายแรงสูงเครื่องวัดความชื้นและเซ็นเซอร์ความร้อนเพื่อตรวจจับสิ่งที่อาจจะซ่อนอยู่ภายในโกดังซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปนานแล้ว คืนที่สามมาถึงธีระและเกรียงนั่งรอเวลาอย่างเงียบๆในห้องเวรยามเสียงเท้าค่อยๆดังขึ้นอีกครั้งตามเวลาที่คาดหวังเงาคนนั้นปรากฏในจอภาพพร้อมกับเสียงประตูเปิดปิดเบาๆธีระเปิดไฟฉายและกล้องถ่ายภาพส่วนเกรียงจับเครื่องมือวัดความร้อนพร้อมทั้งเซ็นเซอร์ที่ติดตั้งไว้รอบๆประตู ทันใดนั้นประตูเหล็กก็เปิดออกช้าๆเหมือนถูกดึงจากภายในธีระรู้สึกได้ถึงแรงดึงบางอย่างที่ร่างกายของเขาเหมือนถูกดึงเข้าไปภายในโกดังอย่างไม่สามารถต้านทานได้เขารีบตามเกรียงเข้าไปด้วยความระมัดระวังทุกก้าวเดินในโกดังเต็มไปด้วยกลิ่นเก่าๆและฝุ่นจับหนาทึบ ธีระและเกรียงเดินลึกเข้าไปในโกดังตามเงาที่เห็นในภาพจนไปถึงมุมหนึ่ง ที่มีแสงไฟวูบไหวจากหน้าต่างเก่าๆ พวกเขาพบว่ามีรอยเท้าเปียกน้ำ และคราบฝุ่นที่ดูเหมือนถูกลากไปในทิศทางเดียวกันทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเบาะแสบางอย่างแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่ามันคืออะไร ขณะที่ทั้งสองกำลังตั้งใจตรวจสอบอยู่ธีระได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ไม่สามารถระบุทิศทางเสียงได้เขาหันไปมองอย่างระวังแต่ก็ไม่พบใครแม้แต่คนเดียวเสียงนั้น ทำให้บรรยากาศในโกดังเย็นเยียบขึ้นทันทีเหมือนมีใครบางคนกำลังจับตามองพวกเขาอยู่ ธีระและเกรียงตัดสินใจกลับออกมาจากโกดังด้วยความรู้สึกหนักอึ้งทั้งคู่รู้ว่าพวกเขาเข้าใกล้ความจริงมากขึ้น แต่ก็ยังมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังอยู่ข้างในและรอคอยให้ใครสักคนค้นพบต่อไป เมื่อกลับถึงห้องเวรยามธีระเปิดดูภาพย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งภาพเงาคนที่เดินผ่านประตูเหล็ก ยังคงปรากฏชัดเจนเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าเรื่องราวนี้ ยังไม่จบ และยังมีบางสิ่งที่เขาต้องเผชิญและแก้ไขให้ได้ในคืนต่อต่อไป ธีระและเกรียงกลับเข้ามาทำเวรยามดึกในโซนซี ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น ทั้งสองเตรียมอุปกรณ์ครบครันตั้งแต่กล้องวงจรปิดเสริมไฟฉายแรงสูงเครื่องบันทึกเสียงและเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความเงียบของคืนเวรยามคืนนี้ เวลาล่วงเลยไปจนใกล้เที่ยงคืนเสียงเท้า ก็เริ่มดังขึ้นตามเวลาที่ทุกคนเคยบอกธีระและเกรียงจับตาดูประตูเหล็กใหญ่ที่เชื่อมต่อกับโกดังอย่างตื่นตัวแสงไฟฉายส่องไปที่ทางเดินแต่ก็ไม่พบอะไรที่เป็นร่างใครเลยแม้แต่เงาเสียงเท้ายังคงเดินผ่านประตูทุกชั่วโมงเหมือนมีคนเดินไปมาแต่ไม่มีใครมองเห็น ธีระหยิบกล้องมือถือขึ้นถ่ายภาพเหตุการณ์ทันทีเพื่อเก็บหลักฐาน และวิดีโอที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ก็แสดงให้เห็นว่ามีเงาคนเดินผ่านประตูแต่เมื่อดูภาพสดจากกล้องวงจรปิดกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นธีระรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่อยากให้เขาเห็นหรืออยากปกปิดตัวเอง ขณะที่เสียงเท้าดังก้าวผ่านประตูอีกครั้งในเวลาตีหนึ่งธีระและเกรียงได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆดังมาจากด้านหลังพวกเขาหันกลับไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ไม่พบใครเสียงนั้น ทำให้บรรยากาศในห้องเวรยามเต็มไปด้วยความเงียบและความกังวล ทันใดนั้นประตูเหล็กก็เปิดออกช้าๆเองเหมือนถูกแรงลมดึงดันที่ตะโกนบอกเกรียง ให้ระวังขณะเดินไปที่ประตูพร้อมทั้งถือไฟฉายส่องเข้าไปในโกดังแต่ในนั้นกลับมืดสนิท และไร้วี่แววของใครทั้งคู่รู้สึกเหมือนถูกมองจากทุกมุมของโกดังเสียงเท้าก้าวเดินยังคงดังอยู่รอบๆแต่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ ธีระเปิดเครื่องบันทึกเสียงและพยายามพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวและต้องการสื่อสารกับสิ่งที่อยู่ในโกดังแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาแค่เสียงเท้าเดินที่ดังแว่วมาจากทุกทิศทางเกรียงส่องไฟฉายไปรอบๆแต่ก็ยังไม่พบอะไรผิดปกติ เวลาผ่านไปชั่วโมงครึ่งเสียงเท้าก็หายไปอย่างรวดเร็วทันใดนั้นประตูเหล็กก็ปิดลงเองเหมือนมีใครมากดปุ่มปิดจากภายในธีระและเกรียงถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่ก็ยังไม่วางใจพวกเขาตัดสินใจตรวจตราโกดังอย่างละเอียดพบว่ามีรอยขีดข่วนบางๆบนพื้นใกล้กับผนังด้านในและมีเศษฝุ่นที่เหมือนถูกกวาดลงในมุมหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นเบาะแสบางอย่าง ธีระและเกรียงรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนำไปวิเคราะห์และวางแผนสำหรับคืนเวรยามคืนต่อไปที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้ความจริงแต่ก็เริ่มสงสัยว่าความจริงนั้นจะทำให้เขาปลอดภัยหรือจะนำพามาซึ่งภัยอันตราย ก่อนจะกลับบ้านธีระมองไปยังประตูเหล็กอีกครั้งในใจเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวพร้อมกับคำถามที่ไม่มีคำตอบว่าทำไมเงาคนนั้นถึงเดินผ่านทุกชั่วโมงและทำไมมันต้องเป็นเขาเองที่อยู่ในภาพเงานั้น ที่เรียมตัวสำหรับคืนเวรยามสุดท้ายด้วยความกล้าหาญและความตั้งใจที่จะค้นหาความจริงให้จงได้ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรเขาก็พร้อมจะเผชิญหน้าและไม่ยอมหนีไปไหนเรื่องราวในโซนสีที่เต็มไปด้วยเงาและความลึกลับยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ที่เรียมตัวเข้าประจำการเวรยามดึกคืนสุดท้ายในโซนสีด้วยความรู้สึกหนักแน่น และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเมื่อคืนนี้เขานำอุปกรณ์ทั้งหมดมาครบครันตั้งแต่กล้องวงจรปิดเสริมไฟฉายแรงสูงเครื่องบันทึกเสียงเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหว และอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนทุกอย่างพร้อมเพื่อตามหาคำตอบที่แท้จริงของเงาที่เดินผ่านประตูเหล็กทุกชั่วโมง เวลาล่วงเลยจนใกล้เที่ยงคืนทีนและเกรียงนั่งเฝ้าจอภาพวงจรปิดอย่างตั้งใจเสียงเท้าก้าวเดินค่อยๆดังขึ้นเหมือนเคยและเงาคนในภาพก็ปรากฏตัวเดินช้าๆผ่านประตูเหล็กด้วยท่าทางที่เหมือนเขาอย่างกับแก่ธีระรู้สึกถึงความหนาวเย็นแผ่ซ่านทั่วร่างกายเหมือนมีแรงบางอย่างดึงดูดให้เขาออกไปข้างนอก ธีระคว้ากล้องมือถือพร้อมไฟฉายและตะโกนบอกเกรียง ให้เตรียมตัวพวกเขาตัดสินใจเดินออกไปตามร่างเงานั้นอย่างระมัดระวังเสียงเท้าก้าวตามหลังพวกเขามาอย่างเงียบๆและไม่มีใครกล้าหันหลังกลับไปดู เมื่อเดินผ่านประตูเหล็กเข้าไปในโกดังธีระพบว่าบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปฝุ่นละอองลอยฟุ้ง และมีกลิ่น อับชื้นแทรกซึมอยู่ทุกมุมมองแสงไฟฉายสะท้อนกับพื้นผิวโลหะเก่าๆของเครื่องจักรและชิ้นส่วนเก่าที่ถูกทิ้งร้างอยู่รอบๆทันใดนั้นเสียงลมหายใจแผ่วเบาดังขึ้นรอบตัวพวกเขาทำให้ทั้งคู่สะดุ้งเงาร่าง ที่เหมือนธีระปรากฏขึ้นตรงหน้าพร้อมกับสายตาที่ว่างเปล่า และไร้ชีวิตชีวาเงานั้น ยื่นมือออกมาช้าๆเหมือนต้องการสื่อสารบางอย่างแต่กลับไม่มีเสียงใดๆธีระพยายามก้าวเข้าไปใกล้เพื่อจับมือเงานั้นแต่เมื่อสัมผัสกลับรู้สึกถึงความเย็นเฉียบ และเหมือนถูกแรงดึงดูดจนร่างกายชาไปหมดเกรียงพยายามดึงธีระออกจากเงานั้นแต่ก็เหมือนถูกแรงบางอย่างต้านทานไม่ให้เคลื่อนไหว บรรยากาศรอบตัวพวกเขาเริ่มเปลี่ยนไปเป็นภาพซ้อนทับของเหตุการณ์ในอดีตที่ธีรจำได้ไม่ชัดเจนเหมือนภาพแฟลชแบ็กภาพของเขาเองที่เดินผ่านประตูเหล็กในคืนก่อนๆแต่ครั้งนี้เหมือนเป็นการรวนซ้ำที่ไม่สามารถหลุดพ้น เสียงก้าวเท้าที่เคยได้ยินทุกชั่วโมงตอนนี้กลายเป็นเสียงคำรามเบาๆที่กระหึ่มในหูธีร และเกรียงรู้สึกเหมือนอยู่ในกับดักของเวลาและสถานที่ที่ไม่อาจหลุดพ้น ในช่วงเวลาสั้นๆธีระรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด และความสับสนที่มาพร้อมกับความทรงจำที่ถูกลืมไปเขาเริ่มเข้าใจว่าร่างเงาที่เดินผ่านประตูนั้น ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเขาเองในอีกมิติหนึ่งที่ติดอยู่ในวงจรเวลาซ้ำซาก ธีระตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะต้องหยุดวงจรนี้ ให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเขาดึงมือของเงานั้น เข้าหาตัวเองและส่งสัญญาณให้เกรียงช่วยเขาใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กแรงสูงที่อาจทำลายการเชื่อมต่อของมิติเวลานี้ เสียงคำรามเบาลงจนเงียบสนิทพร้อมกับแสงไฟที่กระพริบแรงขึ้นทั่วโกดังธีระรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อยจากแรงดึงดูด และความเย็นที่เคยรุมเร้าร่างกายกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง เมื่อทุกอย่างสงบลงธีระและเกรียงรีบวิ่งออกจากโกดังพร้อมกับเสียงประตูเหล็ก ที่ปิดลงเบาๆเหมือนปิดตำนานความลึกลับนี้ไว้เป็นความลับในอดีต รุ่งเช้าธีระพบว่าความทรงจำของเขากลับมาชัดเจนและไม่มีเงาคนที่เดินผ่านประตูเหล็กปรากฏอีกต่อไปตำแหน่งเวรยามดึกที่โซนสีไม่ใช่ตำแหน่ง ต้องห้ามอีกแล้ว และไม่มีใครต้องกลัวที่จะเข้าเวรที่นั่น ธีระและเกรียงเล่าประสบการณ์ที่เจอให้เพื่อนร่วมงานฟังและได้รับการยอมรับว่าความกล้าหาญและความตั้งใจของพวกเขาช่วยคลี่คลายปริศนาอันลึกลับได้สำเร็จเรื่องราวในโซนซีจบลงอย่างสงบ และกลายเป็นตำนานที่เล่าขานในหมู่พนักงานต่อไป